1 2 3 4 5 นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พามาดูอุบาสกอุบาสิกานะครับ ญาติโยมใส่บาตรให้แก่พระสงฆ์นะครับ
การพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะก็จะนำพาความสามัคคีให้เกิดขึ้นภายในหมู่คณะ ความสมัครสมานสามัคคี
แม่ชกแม่ชีนะครับ
ก็เกิดขึ้นภายใน
อุบาสกอุบาสิกา กำลังใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ครับ
เป็นสิ่งที่ดีงาม ถ้าเฮาขาดความสามัคคีก็จะเป็นไปลำบาก ความเดือดร้อนก็บังเกิดขึ้น อันนี้ถือว่าความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะ การเอาใจใส่ การช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่ควรทำ และก็เป็นสิ่งที่ดีงาม ที่องค์สมเด็จพ่อเพิ่นปรารถนา อยากจะให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนั้นมีความสมัครสมานสามัคคีกัน เพื่อให้พระศาสนานั้นเป็นอยู่